สวัสดีค่ะ ดารา Gossip มาแล้วค่ะ หนูรักป้าป่ามาก มายูเมอวยพรวันเกิดกรรชัย เสี่ยงตลอดเป็นกำลังใจสู้ เอ็นดูลูกสาวอวยพรวันเกิดหนุ่มกรรชัย หนูรักป้าป่ามากเลย น้องมายูขอให้สุขภาพป้าป่าแข็งแรง เมย์โพสต์คลิปวันเกิดสามี ทำงานต้องเสี่ยงตลอด พวกเราเป็นกำลังใจให้ เสี่ยงโควิดจนต้องตรวจไปหลายรอบหนุ่มกรรชัย สุดท้ายโควิดไม่ได้แอมเพราะเจ้าตัวระมัดระวังตัวเองมาก ล่าสุดวันเกิด 18 กรกฎาคม 64 เมย์เฟื่องอารมณ์หรือเมย์ปทิตาภรรยาโพสต์คลิปน่ารักของน้องมายู ลูกสาวอวยพรวันเกิดพร้อมบอกว่า หนูรักป๊าป๋ามากเลย ขอให้สุขภาพป๊าป๋าแข็งแรง พร้อมแคปชั่นอวยพรสามีด้วยค่ะว่า Happy Birthday ป๊าป๋า ก่อนนอนเมื่อคืนมายูขออวยพรป๋าคนแรก #ส่งคลิปอวยพรวันเกิด #ทำตัวเป็นเด็กน้อยเสมอ ขอให้ป๊าป๋าหนุ่มแข็งแรงแข็งแรงนะคะ ทำงานข้างนอกต้องเสี่ยงตลอด พวกเราเป็นกำลังใจให้ค่ะ สู้ๆ โดยมีเพื่อนๆคนวงการบันเทิงและแฟนคลับจำนวนมากมาร่วมอวยพรวันเกิดป๊าป๋าหนุ่มกรรชัย พร้อมส่งหัวใจกันมารัวๆเลยล่ะค่ะ อาทิแอปทักษอร เอสุภชัย ไอณพัชริน เป็นต้นค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากข่าวสดค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของดารา Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ